วิธีทำแผ่นปอเปี๊ยะอีกแบบหนึ่งนะคะ ความกรอบนี้ไม่ต้องพูดเลย ดูไส้ข้างในนะคะ อืม แล้วเสียงกรอบนี้ได้ยินเลยอะ ไม่หญิงไม่กินให้ดูนะ เพราะว่ามันร้อนมาก ปากจะพอง สวัสดีค่ะ แม่หญิงเคยพาทำปอเปี๊ยะทอดนะคะ หรือ spring roll ไปแล้วนะคะ ซึ่งเป็นการทำ wrap ก็คือแผ่นปอเปี๊ยะแบบใช้นวดแป้งเอาแล้วก็รีดให้เป็นแผ่นบาง วันนี้แม่หญิงจะพามาทำอีกแบบหนึ่งนะคะ ซึ่งจะว่าง่ายก็ง่ายกว่า แต่ว่ามันก็มีเทคนิคนะคะ บอกหมดไม่กักเหมือนเดิม ก่อนอื่นเราต้องมาผสมแป้งก่อนนะคะ แป้งก็จะใช้เป็นตัวนี้นะคะ แป้งสาลี ตัวนี้เป็นแป้งข้าวโพดนะคะ นิดหน่อย ใส่มากมันเละนะคะ เสร็จแล้วตามด้วยเกลือนิดนึง พอมีรสชาติ คนให้เข้ากันนะคะ เทน้ำลงไปค่ะ คนให้แป้งหมดนะคะ ไม่เป็นเม็ด อ่ะ ความข้นประมาณนี้นะคะ โอเคแล้ว เราก็จะพักแป้งไว้ประมาณสัก สิบห้า นาทีนะคะ ระหว่างนี้เราไปผัดไส้กันค่ะ มาที่ผัดไส้นะคะ ผักก็จะประมาณนี้เลย กะหล่ำปลีหั่นเป็นชิ้นยาวๆนะคะ เส้นเล็กๆหน่อย แล้วก็แครอท พริกหวาน แล้วก็หอมนะคะ ผักมีเท่านี้ ส่วนตัวเครื่องปรุงก็จะมี chili paste ก็คือพริกแห้งแช่น้ำบดนะคะ และเอามาผัดกับน้ำมันนะคะ แม่หญิงจะทำไว้ติดตู้เย็นตลอด แล้วก็ขิงกระเทียมสับค่ะ สีเหลืองๆ บดไม่ใช่สับ <laughs> นะคะ เดี๋ยวไปผัดกันเลยค่ะ มาที่กระทะนะคะ ใส่น้ำมันพืชลงไปนิดหน่อยนะคะ ไม่ต้องเยอะ ใส่ผักลงไปเลยค่ะ ใส่ไปให้หมดเลยทีเดียว เห็นเยอะๆแบบนี้นะผัดออกมาเหลือนิดเดียว ผัดจนกว่าผักจะนิ่มนะคะ แล้วเราถึงจะค่อยใส่ สองตัวนี้ แล้วก็ซอสปรุงรสทั้งหลายแหล่ ตอนนี้ผัก เริ่มนิ่มแล้วนะคะแม่หญิงจะใส่ พริกแล้วก็ขิงกระเทียมบดลงไป ผัดต่อแป๊บหนึ่ง นะคะ ทีนี้เราจะปรุงรส ใส่เกลือไม่ต้องเยอะนะคะ เดี๋ยวเค็ม นิดหน่อยพอ แล้วก็จะเป็น ซอส มะเขือเทศ ซอสพริกอะไร ก็ใส่ได้นะคะ อันนี้เป็นซีอิ๊วดำ นิดนึง ซีอิ๊วที่นี่ดำดำ ต้องใส่เยอะ แล้วก็ซอสพริกนะคะ ซอสพริกเขียว แค่นี้ค่ะ ผัดต่อ ถ้าเป็นร้านทำนี่เขาก็จะใส่สีผสมอาหารสีแดงลงไปนะคะ ให้มันดูแดงๆ ว่าไม่เราทำกินเองเนาะ ไม่ต้องใส่หรอก ผัดจนเครื่องปรุงเข้าไปในผักดีแล้วนะคะ แล้วก็ลักษณะของ ผัดเนี่ย จะต้องแห้งนะคะ ไม่ใช่มีน้ำ เพราะถ้าเวลามีน้ำเนี่ย เวลาเราเอาไปห่อ เราทอดแต่ไส้มันจะแตก จะต้องแห้งเลยนะคะ ผัดไฟแรงๆไปเลย ตอนนี้ก็แห้งดีแล้วนะคะ เราเอาออกเลยค่ะ ทีนี้เม่งจะเอา กระทะเทฟลอน นอนสติ๊กนะคะ ตั้งแทน ผัดผักเมื่อกี้นี้เพราะว่าเราจะทำ แผ่นปอเปี๊ยะจากกระทะเทฟลอนนะคะ ต้องใช้กระทะเทฟลอนหรือนอนสติ๊กเท่านั้นนะคะ ไม่งั้นมันจะไม่เป็นตัวเลย มันจะแตกเละเทะไปหมดเลยนะคะ กระทะโรตีก็ไม่ได้ กระทะเหล็กไม่ได้ เทแป้งลงไปค่ะ แล้วรีบกลิ้งให้ไว ตรงไหนขาดเติมนะคะ เราก็รอให้แป้งสุก ถ้ามันไม่สุกหมดนะคะ มันจะขาด ลอกขึ้นเลยค่ะ แล้วเอาวางไว้จานอื่น คว่ำกระทะลงก็เลยเลยก็ได้นะคะ แผ่นต่อไป ก่อนที่จะโรยแป้งทุกครั้งนะคะ ต้องคนนะคะ ไม่งั้น แป้งมันจะนอนก้น สุกแล้วนะคะ คว่ำเลยค่ะ โอเค เรามาห่อกันดีกว่านะคะ ไม่เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เราจะเตรียมแป้งกาวไว้นะคะ ก็คือแป้งสาลีนะคะ ผสมน้ำ นิดหน่อย ไม่ต้องไปทำอะไรนะคะ แค่แป้งผัดสาลีผสมน้ำแค่นั้นเองนะคะ ใช้นิดเดียวพอนะคะ กวนแล้วพักไว้สำหรับเอาไว้เป็นกาวเวลาห่อนะคะ โอเค แผ่นนี้ยังร้อนอยู่เอาไว้ก่อน ระหว่างนี้หมิ่งจะตั้งกระทะใส่น้ำมันไว้รอทอดเลยนะคะ แผ่นปอเปี๊ยะนะคะ ที่ทำเสร็จแล้ว เราก็ ดึงออกมาวาง กับพื้นนะคะ แล้วก็ตักไส้ที่เราผัดไว้ ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ ใส่เยอะแล้วเวลาห่อแล้วมันแตก เอาแค่พอประมาณ พับขอบเข้ามา พับขอบอีกด้านเข้ามา ค่ะ แล้วก็ม้วนหนึ่งรอบ คือแป้งแบบนี้ปอเปี๊ยะจะ นิ่มกรอบมากเลย แล้วก็ทากาวนะคะ เสร็จแล้วนะคะ หนึ่งอัน เอาพักไว้ก่อน อ่ะ อันที่แตกมา อันที่แตกก็มีวิธีห่อนะคะ โดยการที่เอาด้านที่มันไม่สมบูรณ์ เริ่มห่อก่อน ไม่ต้องใส่ไส้เยอะ ใส่ไส้น้อยหน่อย นี่นะคะ พับ พับ ม้วนหนึ่งรอบ อ่า ทากาวละทีนี้ แม่หญิงถึงทำกาวแค่นิดเดียวนะคะ เราทำไม่กี่อัน ไม่ต้องทำเยอะ เดี๋ยวมันเหลือ อืม เห็นไหมคะ อันที่แตกก็เป็นปอเปี๊ยะแล้ว เยอะไป นะคะ พับเข้ามา ใส่ไส้มากมันก็อ้วนเนาะ พับ แล้วก็ม้วน แน่ จิกมากแตกอีก ทากาว ใส่ไส้มากอ้วนเลย โอเค เราไปทอดกันเลยเนาะ ใส่ ปอเปี๊ยะที่เราห่อเสร็จแล้วลงไปเลยค่ะ ทอดทีละสองอันพอเดี๋ยวแตก ทอดไปจนเหลืองกรอบดีเลยนะคะ เหลืองกรอบแล้วนะคะ เอาออกค่ะ ใส่ตัวอ้วนลงไป อ่ะ เรามาดูที่ทอดเสร็จกันแล้วดีกว่าเนาะ อ่ะ ปอเปี๊ยะที่ทอดเสร็จแล้วนะคะ เราจะมาตัดกัน กรอบมาก กินกับซอสพริก ซอส ซอสอะไรตามชอบเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ปอเปี๊ยะทอด โดย ลืมอีกแล้ว วิธีทำแผ่นปอเปี๊ยะอีกแบบหนึ่งนะคะ ความกรอบนี้ไม่ต้องพูดเลย ดูไส้ข้างในนะคะ อืม แล้วเสียงกรอบนี้ได้ยินเลยอะ ไม่หญิงไม่กินให้ดูนะ เพราะว่ามันร้อนมาก ปากจะพอง <laughs> โอเคนะคะ สำหรับ ปอเปี๊ยะทอดนะคะ แล้วพบกันคลิปหน้า ขอบคุณที่รับชมค่ะ